อย่างแรกผมเชื่อนะครับว่า Elon Musk ไม่ได้ทำเพื่อเงิน ผมเชื่อว่าคนที่ทำเพื่อเงินเนี่ยอย่างแรกเขาไม่ควรจะขาย PayPal หรอก แต่ว่าเหตุผลที่ Elon Musk เขาขาย PayPal อ่ะเพราะเขาอยากได้เงินก้อน 200 ล้านเหรียญเนี่ยไปเริ่มบริษัท 2 บริษัทก็คือ Tesla และ SpaceX ซึ่งทั้ง 2 บริษัทอ่ะเป็นสิ่งสำคัญที่จะพามนุษย์ไปดาวอังคาร ถ้า Elon Musk เป็นคนที่ทำเพื่อเงินก็คืออยากจะปั่นหุ้น Tesla อย่างที่หลาย ๆ คนมอง แน่นอนวันนั้นที่ Elon Musk ขายหุ้นมาซื้อ Twitter เนี่ยหลายคนมองว่าปั่นหุ้น เพราะว่า 300 ที่ Elon Musk ขายวันนั้นน่ะทุกคนบอกแพงใช่ไหมก็เป็นที่มาวันนั้นเขาขายที่ 300 เนี่ยเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเขาเพิ่งซื้อกลับเข้าไปในกีตาร์ที่ 400 เหรียญผมว่าเขาซื้อหนึ่งเพื่อตอบโจทย์กับบอร์ดว่าโอเค คุณเชื่อมั่นในผมให้แพ็กเกจนี้ ผมก็แสดงความเชื่อมั่นโดยการเอาเงินที่เหลือของผมอะถือหุ้นเข้าไปอีกเพราะโจทย์ Elon Musk คือเขาต้องการจะมีโหวตใน Tesla ไง
ค่ะ
เขาก็ซื้อ1 billion เพื่อมีโหวตเข้าไปใช่ไหมครับแสดงความเชื่อมั่นและ 2 ก็คือ เขาเชื่อว่าหุ้น Tesla ยังถูกอยู่
Follow the money.
เท่าที่เราฟังช่วงต้น อ้าว เขาต้องการเงินหรอกเหรอ เขาแค่ต้องการเงินเหรอ
อืม
ผลตอบแทนมหาศาล เขาถึงจะยอมทุ่มเท แล้วก็โฟกัสในการทำงาน เอาแต่คุณคริสบอกว่า คือมันเป็นเรื่องของ power ในการโหวตเพื่อที่จะผลักดัน direction ของบริษัทด้วยใช่ไหมคะ ขออนุญาตถอยไปตรงจุดที่ก่อนที่จะมาถึงการโหวต
อืม
compensation package ครั้งนี้ ที่คุณคริสบอกว่า Elon Musk ไปลงทุนทำหลาย ๆ บริษัทเลยนะคะ
ครับ
ไปดูตรงการลงทุนตรงนั้นหน่อย เขาทำเพื่อ เงิน เขาทำเพื่ออำนาจต่อรอง หรือเขาทำเพื่ออะไร
อย่างแรกผมเชื่อนะครับว่า Elon Musk ไม่ได้ทำเพื่อเงิน ผมเลยบอกว่าจริงๆแล้ว Elon Musk เนี่ยเป็น factor สำคัญที่ผมลงทุน Tesla แล้วก็กล้าที่จะ ลงทุนถึง 80% นะครับ expose to Tesla เพราะว่า ผมศึกษาในอดีตของเขา แล้วก็พยายามจะมองเขาผ่าน การกระทำของเขา ในจุดต่างๆ ในอดีตย้อนไป 10 ปี
ค่ะ
20 ปีนะกีตาร์มากกว่าที่จะฟังเรื่องนี้ของเขาที่ออกมาจากหน้าสื่อ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าหน้าสื่ออาจจะมีการพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่จะไปตีความเป็นลบ กับ Elon Musk ก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นบวก หรือว่าแล้วแต่มุมมองเนอะแต่ว่า ผม study เขาแล้วเนี่ย ใน 10 ปี 20 ปีที่มาผมเชื่อว่าเขาไม่ใช่เป็นคนที่ทำเพื่อเงิน เหตุผลแรกนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ทำเพื่อเงินเนี่ยอย่างแรกเขาไม่ควรจะขาย PayPal หรอก เขาก็ทำบริษัท PayPal ต่อไปก็ได้วันนี้ PayPal ก็โตขึ้นมาอีกหลายเท่าแล้ว
ค่ะ
เรื่องอะไรต้องขาย PayPal แล้วไปเริ่มบริษัทใหม่ ถ้าอยากได้เพื่อเงินก็ทำเทคโนโลยี company ไปสิ payment solution company ก็เติบโตขึ้นมาได้ แต่ว่าเหตุผลที่ Elon Musk เขาขาย PayPal อ่ะเพราะเขาอยากได้เงินก้อน 200 ล้านเหรียญเนี่ยไปเริ่มบริษัท 2 บริษัทก็คือ Tesla และ SpaceX ซึ่งทั้ง 2 บริษัทอ่ะเป็นสิ่งสำคัญที่จะพามนุษย์ไปดาวอังคาร แน่นอน SpaceX ก็ทำจรวดเพื่อพามนุษย์ไป Tesla เป็นบริษัทรถยนต์และแบตเตอรี่ในสมัยก่อน ซึ่งก็สำคัญมากว่าถ้าเกิดเราไปที่ดาวอังคารแล้ว เราจะไม่สามารถนำรถน้ำมันเราไปใช้ได้ใช่ไหมครับ เราต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่กับรถยนต์ต่างๆ มันก็ make sense ใน step แรก อันนี้ยังไม่พูดถึงโครงการอื่นอย่าง Boring Company ที่ต้องไปเจาะอุโมงค์ในดาวอังคารนะเพราะเราอยู่บน surface ไม่ได้ หรือว่าวันนี้ที่เขาคิดจะสร้างหุ่นยนต์ Optimus หรือว่าทำ AI ขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันก็ลิงก์กันว่าทั้งหมดอ่ะมันเพื่อให้มนุษย์เนี่ยสามารถไปใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่ย้ายไม่ไปอยู่ดาวนะ แต่ใช้ชีวิตบนดวงดาวได้ ทุกโปรเจกต์ของเขามันลิงก์ไปสู่เป้าเขานะครับ แต่กลับมาว่าทำไมผมดูแค่เหตุผลเดียวหรอว่า Elon Musk เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเงินนะครับ ต้องบอกว่าคนหนุ่มอายุ 20 กว่า สร้างสตาร์ทอัพอย่าง PayPal มาเนี่ย ถ้าทำเพื่อเงิน อย่างที่บอกก็คือ ถ้าขี้เกียจทำ company ต่อไปแล้ว ผมว่า 200 ละคือ 5,000 กว่าล้านบาทในวัย 20 กว่าเนี่ยมันก็สุขสบายเลยนะกีตาร์
ค่ะ
แต่เขาก็ไปลงใน Tesla กับ SpaceX ซึ่งมีความเสี่ยงในการไม่รอดสูงนะครับ แต่เขาก็รอดมาได้ เพราะทั้งสองธุรกิจต้องบอกไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับ Space ไม่เคยมีใครทำรถยนต์ EV เคยมีคนทำแต่ก็เจ๊งมาหมดเลย ไม่มีใครสามารถสร้างบริษัท EV ในสเกลได้นะครับ ต่อมาหลังจากเขามี2 company นี้ ซึ่งก็ success ในระดับหนึ่งแล้วในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมาทำไมเขาต้องเอาเงินส่วนตัวที่ได้จาก stock option ขาย แล้วก็ไปลงใน Boring Company ลง Neuralink หรือแม้แต่ใน 3 ปีแล้วครับกีตาร์ Elon Musk ขายหุ้น Tesla ที่ราคา 300 เหรียญนะ
ค่ะ
เพื่อไปลง Twitter แล้วไปซื้อ Twitter ที่ราคาแพงด้วยนะครับ ถ้าบอกเขาทำเพื่อเงินเหรอ ถ้าเป็นผมนะ ถ้า Elon Musk เป็นคนที่ทำเพื่อเงินก็คืออยากจะปั่นหุ้น Tesla อย่างที่หลาย ๆ คนมอง แน่นอนวันนั้นที่ Elon Musk ขายหุ้นมาซื้อ Twitter เนี่ย หลายคนมองว่าปั่นหุ้น เพราะว่า 300 ที่ Elon Musk ขายวันนั้นน่ะทุกคนบอกแพงใช่ไหม ถ้าเขาขายเพื่อปั่นหุ้น เขาคงทำเหมือนเศรษฐี CEO คนอื่นที่ขายปุ๊บ ก็คือเอาเงินไปลงในพวก private asset หรือไปใช้ชีวิตไปทำไปซื้อ asset อื่นที่ดินอะไรต่างๆ อย่างที่วันนี้บิลเกตทำนะซื้อที่ดินไปเลย เพราะเขามองว่ามันเป็น investment ที่ดีนะครับเศรษฐีคนอื่นขายหุ้นออกมา ใครบ้างที่เราได้ยินว่าขายหุ้นมาเพื่อไปสตาร์ทอัพบริษัทอื่น ไม่มี คนส่วนใหญ่คือขายหุ้นไปไปลงทุนไปทำอะไรต่อเริ่มบริษัทที่ 2 ที่ 3 Elon Musk ทุกครั้งที่เขาขายหุ้นเนี่ยเขาขายเพื่อไปทำบริษัทใหม่ เขาไม่ได้ขายเพื่อไปซื้อเรือยอชต์นะ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาวันนั้นเขาขายที่ 300 เนี่ย วันเนี้ย หรือเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเขาเพิ่งซื้อกลับเข้าไปในกีตาร์ ที่ 400 เหรียญหรือซื้อสูงกว่าราคาที่เขาขายอีกเอ๊ะอันนี้เขาปั่นหุ้นหรือเปล่า หลายคนจะมองว่าปั่นไม่ได้เพราะคุณมาซื้อก็ปั่นรอบ 2 ใช่ไหม แต่ว่า ก็แล้วแต่แต่ผมบอกว่าผม track history ของ Elon Musk มาเขาไม่ได้ทำ เพื่อเงินนะครับ แต่ว่าที่เขาซื้อไป เพิ่งซื้อไป1 billion นะไม่ได้น้อยนะ30,000กว่าล้านบาทเนี่ยในหุ้นเทสลาที่ราคา 400 เนี่ย เขาทำผมว่า 2 เหตุผลหนึ่งก็คือเป็นการตอบรับ กับ shareholder กับบอร์ดว่าโอเค คุณออก compensation package ให้ผม ผมตอบรับ ผมเอาเงินที่ผมมีที่เหลือทั้งหมดเขามีไม่ได้มีเงินสดเยอะนี่ Elon Musk ก็ ซื้อหุ้นไปด้วยเงินสดทุกอย่าง ทุกก้อนที่เหลือที่ผมมีแล้ว1 billion ที่ราคา 400 จริงๆเขาไม่ได้สนราคาด้วยถ้าเกิดใครไปดูการซื้อ Elon Musk ซื้อเขาตั้งแบบซื้อใน market อะซึ่งจริงๆถ้าเป็นคนที่คิดเรื่องเงินจริง ๆ
ค่ะ
แล้วก็สนเรื่องเงินเนี่ยเขาควรจะทำออเดอร์อยู่เบื้องหลังเนอะเป็น block order ต่างๆ หรือไปเทรดนอกตลาดหา investor ใหญ่ๆว่าเฮ้ยมีใครสนใจซื้อหุ้นเทสลาไหม มาซื้อกันนอกตลาดอย่างเงี้ยไม่นี่เขาก็ซื้อในตลาดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้แคร์ขนาดนั้น ซึ่งราคาที่เขาได้ไปถือว่าแพงนะกีตาร์400 เหรียญเนี่ย ผมว่าเขาซื้อหนึ่งเพื่อตอบโจทย์กับบอร์ดว่าโอเค คุณเชื่อมั่นในผมให้แพ็กเกจนี้ ผมก็แสดงความเชื่อมั่นโดยการเอาเงินที่เหลือของผมอะ ถือหุ้นไปอีกเพราะว่าโจทย์Elon Musk คือเขาต้องการจะมีโหวตในเทสลาไง
ค่ะ
เขาก็ซื้อ1 billion เพื่อมีโหวตเข้าไปใช่ไหมครับ แสดงความเชื่อมั่น และ 2 ก็คือ เขาเชื่อว่าหุ้นเทสลายังถูกอยู่ อันนี้ผมจะบอกนะครับ
ที่ระดับราคานี้นะ
ที่ราคานี้ ไม่งั้นเขาจะทุ่มไปทำไม1 billion หรืออาจจะเป็น money game ได้แล้วแต่ที่ผมบอกผม study เข้ามาไง คือวันนี้เขาต้องขายที่ 300 เนี่ยเขาต้องการเงินไปซื้อ
ค่ะ
Twitter จริงๆกีตาร์ซึ่ง Twitter วันนั้นคนก็บอกว่า Elon Musk บ้าเนอะซื้อทำไม แล้วหลายคนที่มองว่าเขาปั่นหุ้นเนี่ย ก็อาจจะตีความในแง่ว่า เออ ก็นี่ไง เอาเงินออกมาแล้วก็ไปซื้อ Twitter แต่มันก็ไม่ make sense ป่ะถ้าอยากจะปั่นหุ้นทำไมต้องเอาเงินไปซื้อ Twitter เอาเงินไปซื้อบริษัทหรือ asset ที่ดีกว่านี้ไหม แต่กีตาร์เห็นว่าในปีแรกที่เขาซื้อ Twitter เขาใช้เวลากับ Twitter เยอะมาก จนวันนี้เขาปรับ Twitter มาเป็น X นะครับ ใช้งานได้ดีกว่าเดิมหลายเท่า ใครที่ใช้เป็นผู้ใช้ X มาตลอดจะรู้ได้ว่าวันนี้ X เนี่ยอัลกอริทึมในการเข้าหาข่าว ความเร็วในการ ไถมัน หรือว่า functional หรือว่าสแปมที่มันหายไปเนี่ย หรือฟังก์ชันต่างๆ ที่วันนี้ดูกราฟหุ้นก็ได้มีแชทมี community มี space มีไลฟ์มีอะไรอย่างเงี้ย คือฟังก์ชันต่างๆ pace of innovation ทั้งหมดอ่ะมันเร็วขึ้นกว่า นี่เพิ่ง 2 ปีเองนะ เร็วกว่าสมัยก่อนที่ Twitter ทำเยอะ และ Elon Musk ทำด้วยจำนวนคน1ส่วน5เพราะว่า 80%ไล่ออกไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเลยบอกว่าเขาไม่ได้ปั่นหุ้นในมุมมองของผม เขาต้องการเงินจริงๆ ทุกครั้งที่Elon Musk มีการขายหุ้นออกมาเนี่ย เขาต้องเอาเงินไป ลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง เป้าหมายทั้งหมดที่เขาพยายามลงทุนก็อย่างที่บอก คือเขาพยายามจะสร้างอาณาจักรเทคโนโลยีเขาเพื่อให้เทคโนโลยีทุกอย่างมันสมานกัน แล้วก็วันหนึ่งพร้อมที่จะส่งมนุษย์ ไปที่ดาวอังคาร
อย่าง X เนี่ยมันไป synergy ทำให้เกิด สิ่งที่เป็นตามเป้าหมายของ Elon Musk ยังไง เกี่ยวอะไรกับดาวอังคาร
สองคำตอบนะครับคำตอบแรกจริงๆแล้ววันที่ Elon Musk เขาขาย PayPal อ่ะเขาก็มีไอเดียแล้วว่าเขาอยากจะทำ X อย่าลืมว่าตอนก่อนจะเป็น PayPal เขาเรียกว่า X นะ
ค่ะ
บริษัทที่เขาทำอ่ะมันชื่อ x.com เหมือนกันวันนี้เขาได้ชื่อ
ค่ะ
X กลับมา ก็ เพราะว่าเขาก็เชื่อในการทำ super app ว่าแบบ
ค่ะ
payment solution ในแอปเดียวทุกอย่าง คือการเงินของโลกในจุดๆเดียวนะครับไม่ต้องผ่าน
อืม
ตัวกลางอะไรหลายๆตัวนะครับอันนี้เป็นความคิดที่Elon
ค่ะ
Musk มีตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เหมือนกับการ ซื้อเพื่อ กลับมาเดินทางในบริษัทแรกของเขา ที่เขาก็เชื่อในตรงนั้น แต่เขาต้องขายก่อน เพราะถ้าเขาไม่ขายเขาไม่มีเงินทุนมาทำโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าอย่าง Tesla และ SpaceX นั่นคือเหตุผลแรกที่เขาเลยต้องซื้อนะครับกลับมาทางเดิม เหตุผลที่ 2 ที่เขาต้องซื้อก็เพราะว่า X เนี่ย มี Data มากสำหรับผู้ใช้งานมีความคิดของมนุษย์มากมาย ถ้า AI จะเรียนรู้จากความคิดของมนุษย์เนี่ยเราต้องใช้ Data feed ใช่ไหมกีตาร์เหมือนกับที่เขาบอกว่าหลายๆคนบอกว่า
ค่ะ
Google เนี่ยจะเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้าน AI เพราะว่ามี Data จาก Google เยอะมาก
อืม
นี่แหละครับเหตุผลที่ Elon Musk ต้องซื้อ X เมื่อ 2 ปีก่อนเราเดาไม่ได้ แต่วันนี้ในวันที่ X merge กับ
ค่ะ
XAI แล้ว เนี่ยนะครับ เขาประกาศชัดแล้วว่าเขาใช้ Data ใน X มา train AI ทุกอย่าง make sense ไหมว่าทำไม Elon Musk ถึงต้องยอมขายหุ้นที่ 300 นะครับ มาซื้อ Twitter ก่อนก่อนที่จะทำ XAI ขึ้นมา แล้วก็ค่อย merge 2 บริษัทขึ้น นะครับ เพราะเขาจะได้มี real world data ที่เยอะที่สุดให้ได้ครับ
ค่ะ ในยุคที่เราเรียกว่าคือ data is the new oil ใช่ไหม คือแบบมันเท่ากับเขามีพลังงานสำคัญอยู่ใน ทรัพยากรในอาณาจักรของเขานะคะ ทีนี้งั้นเราพอเข้าใจละสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเขา
อืม
สิ่งที่เป็นเส้นทางที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้ที่คุณคริสบอกว่ามันมาถึงจุดเปลี่ยน
อืม
ถ้าคุณคริสก็วิเคราะห์นะคะ ลองคาดการณ์ว่าคือโอเคโหวตผ่านละ compensation package รอบนี้นะคะ ภาคต่อของ Tesla หลังจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เทคโนโลยีอะไรที่เราจะเห็น แล้วก็ทิศทางของบริษัทมันจะไปทางไหน
อืม
ถ้าการโหวตรอบนี้คือปลดล็อกแล้ว Elon Musk จะทุ่มเทโฟกัสสัพพะกำลังของเขาเนี่ยในการพัฒนา
อืม
Tesla
ถ้าเรามาถึงสมการที่บอกว่าโอเคละที่ผ่านมา วันนี้เขาทุ่มเต็มที่แล้วเพราะเราพูดว่ามันคือ 5x wealth ของเขาคือเขาสามารถทำให้
ค่ะ
wealth เขาเพิ่มขึ้น 5 เท่าได้ทำให้ Tesla market cap โต 10 เท่าใช่ไหม Elon Musk ก็จะเริ่ม ปลดล็อกศักยภาพต่างๆ ในบริษัท Tesla นะครับ อย่างแรกเลยคือ Robotaxi ฟังแล้วมัน ตลกนะกีตาร์แต่วันนี้เราเห็น Tesla เริ่มทำ Robotaxi เนี่ย แต่จริงๆแล้วเขายังกักอะไรอยู่เยอะมาก คือ Tesla เนี่ยเป็นบริษัทที่ ชอบกักผมจะบอกแล้วกัน คือ ที่เขากักอย่าง Robotaxi เนี่ยก็คือ วันนี้เราอาจจะเห็นในข่าวที่สื่อมาพูดว่ายังต้องมีคนนั่งอยู่หน้ารถ จริงๆ แนะนำทุกคนไปดูepisode ที่แล้วนะเราอธิบายในรายละเอียดไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ากักอย่างแรกเนี่ยคือ จริงๆแล้วระบบ Tesla ที่เขาทำมารถ Robotaxi เนี่ยที่เขา จะสเกลได้โดยไม่ต้องการใช้ LiDAR หรือว่า Pre-mapping แต่ว่าใช้แค่กล้องผสมผสานกับ AI ในรถ แล้วก็ขับได้เนี่ย จริงๆเขาพร้อมเปิดทั่วโลกทุกประเทศนะ ปัญหาเนี่ยที่เขาติดเลยคือ regulation ว่าบางรัฐ ตอนนี้ไม่เปิดรับ หรือบางรัฐที่เปิดรับก็ต้องให้มีคนทดสอบก่อนอย่างน้อย 1 ปี หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยมันติดเรื่องปัญหาด้าน regulation ทั้งนั้น แต่ด้าน เทคโนโลยีอ่ะมันผ่านหมดแล้วกีตาร์ รถ Robotaxi Tesla วันนี้ขับได้ ดีกับมนุษย์แล้วอุบัติเหตุน้อยลง เพียงแต่ว่ากฎหมายจะตีความว่ามัน safe ไม่ safe แล้วแต่เรื่องกฎหมายนะครับ ขอไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆเทปที่แล้วเราคุยกันเยอะนะครับ แต่นั่นเป็นการกักครั้งแรกที่ Elon Musk ไม่ปล่อยนะครับ แม้แต่ในเมืองไทยเราจริงๆ รถเทสลาที่วิ่งเราทุกวันนี้ ใครซื้อไปเขาก็มีฮาร์ดแวร์ มีกล้อง มีระบบ compute ข้างในเนี่ยที่จะ มีคอมพิวเตอร์ที่จะ run ให้มันวิ่ง autonomously ได้ เทสลาลงทุนกับเรื่องเหล่านี้ไป 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็รอ compensation package Elon Musk ผ่านเนี่ย ทุกคนคอยดูนะ ผมจะไม่เซอร์ไพรส์เลยว่า เริ่มมีการปล่อยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในทั่วโลกให้เร็วขึ้นอีกนะครับเพราะแน่นอนว่า
ค่ะ
Elon Musk compensation package เขา ต้องทำให้บริษัทคูณ 10 เท่า ถ้าคุณเป็น Elon Musk เนี่ย คุณอยากจะเริ่ม 10 เท่าที่บริษัท ที่5 trillion ไป 50หรือคุณอยากจะเริ่มที่1 trillion ไป ถึง 10 trillion เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็มีหลายอย่างที่กักอยู่
Follow the money.